ใช่ มาแต่ไสนี่ ฮะ ย่าพามาแต่ไส ฮะ ย่าพามาแต่ไส ย่าพามาแต่ไส มาแต่เลาะบ่นั่นแล้วสิตกได้ลุงว่านั่น ดึงขึ้นไป นั่นนั่น นั่นเห็นบ่ว่าแล้ว มันสิตก มาแต่ไสมาแต่เลาะเดะนี่ ลมว่อยๆครับพี่น้อง ลมหนาวเข้ามาแล้ว สีข้าวเราก็แล้วครับบ่ายสาม <laughs> ไม่หงุดหงิดเหรอคะวันเนี้ยหงุดหงิดไหม หงุดหงิดไหม หงุดหงิดไหม สีข้าวก็แล้วครับพี่น้อง ข้าวหลายมื้อนี้ ได้ห้ำห้าหกสอบ จ้ะ จ้ะ ย่าไปไส ฮะ <laughs> ย่าไปไส สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีครับพี่น้อง ฝั่งไทยและฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้า อ่า จากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ ที่เห็นไปเที่ยวนะครับ ก็สิมาสรุปแล้วก็บ่แม่นมาสรุปหรอก ก็สิมาอธิบายนะครับ แล้วก็เว้าให้ฟังเนาะ ว่า อ่า หลายคนเพิ่นก็ให้ความเป็นห่วงเป็นใยมานะครับ เรื่องการ เข้าออกนะครับ การเข้าออกของ ด่านตมนะครับ สิแม่นเพิ่นเห็นข่าวล่ะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเมื่อวานล่ะครับ เห็นข่าวที่มันกำลังเป็นดราม่าอยู่นะครับ อยู่กับ อ่า ประเทศไทยเนี่ยครับ อ่า อันนี้ก็จะ ขอเว้าถึงนะครับ ขออนุญาตเว้าถึงเนาะ อ่า คนต้นเรื่องที่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยนะครับ ก็อันนี้ก็บ่ได้บ่ได้ว่าร้ายบ่ได้ว่าวิจารณ์นะครับก็ อันนี้ก็จะมาบอกถึงว่าเป็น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  case study หรือว่าเป็นกรณีศึกษาหรือว่าเป็น อ่า เป็น เป็นแบบว่าอุทาหรณ์เนาะ ให้เคสนี้มันเป็น อ่า อุทาหรณ์นะครับ ก็คือ อ่า อาจจะเป็นน้องอะครับ น้องเพิ่นไปเที่ยวลาว น่าจะเข้าทางด่านเวียงจันทน์ เพราะว่าเพิ่นไป อ่า ลงอุดรเนาะครับ เพิ่นก็ขึ้นรถตู้ เท่าที่ผมฟังข่าวคร่าวๆอะครับ ผมก็บ่ค่อยได้อันนี้ปานใดดอก ผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนตกหล่นนะครับ ผมกำลังแกะแม็ก แม็ก เพิ่น เพิ่นเย็บใส่ครับ เจ้าหน้าที่ตมของไทยกับของลาว เพิ่นเย็บใส่ไอ้พาสปอร์ตรถยนต์ผมครับ กำลังแกะไปนำเว้าไปนำเนาะ อ่า เพิ่นก็เลยขึ้นรถตู้เหมา น่าจะไปกับหมู่นั่นล่ะครับ แล้วทีนี้ไปฮอดด่าน ด่านฝั่งไทยออกมันบ่มี บ่มีปัญหาหรอกครับ ทีนี้สแตมป์เข้าฝั่งลาวมีปัญหา พาสปอร์ตเอารวมกันไปหลายหลายเล่มแล้วครับ พาสปอร์ตหลายหลายเล่มสิเอาซ้อนซ้อนรวมรวมกันไปมันก็สิ บางเล่มก็อาจจะแต้ม บางเล่มก็อาจบ่จะแต้มนะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ การสแตมป์พาสปอร์ตนะครับ บ่ว่าออกบ่ว่าเข้าประเทศใดใดนะครับ หรือว่าไปกับทัวร์นี่ผมก็บ่รู้นะครับ มันสแตมป์แทนกันได้อยู่บ่ครับ ผมงง อันนี้ อันนี้เป็นข้อ ข้อหนึ่งที่ผมงงแรง โดยที่เจ้าตัวบ่ไปนำ หรือว่าหนึ่งก็คือที่ ที่ผมเข้ารถ เอารถเข้าออกด่านนี่ ผมจะ ถ้ามีผู้ติดตามน่ะ คือผมจะแนบไปสี่เล่ม หรือสามเล่มตะ แล้วแต่จำนวนผู้ติดตามนะครับ และทีนี้ผู้ติดตามแต่ละคนน่ะ ต้องยืนอยู่ข้างนะครับ พอถึงคิวไผเขาก็เอิ้นมาเบิ่งหน้า เอิ้นมาเบิ่งหน้า ทุกคนก็จะต้องได้สแตมป์นะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าถ้ารวมกันไปหลายหลายเล่มเนาะครับเนาะ แล้วก็อีก อีกกรณี อ่า กรณีของน้องเขานะครับ คือไปสแตมป์แนวใดที่แบบว่า เจ้าตัวบ่ได้ไปสแตมป์ น่าจะเป็นให้พนักงานรถตู้ คนขับรถตู้อะครับ ที่เขาเหมาน่ะไปสแตมป์ให้ ตอนเข้าฝั่งลาว แล้วทีนี้ตอนออก มันบ่มีสแตมป์เข้าเล่มหนึ่งก็เลยมีปัญหากัน เขาก็เลยเอิ้นปรับห้าพันนั่นล่ะมั้งครับ อาจจะแม่น แล้วทีนี้ผมงงอะ ว่าต การสแตมป์นี่มันสแตมป์โดยที่เจ้าของพาสปอร์ตบ่ บ่ไปให้เขาเบิ่งหน้าได้อยู่บ่ครับ อันนี้ผมงงข้อแรกนะ แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วนะครับ เขา เขาน่าก็น่าจะได้ อ่า เขา เขาน่าจะได้เสียค่าปรับแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามัน อั่น ถามว่าเหตุการณ์นี้มันก็ ถ้าคนบ่เคยไปมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้บ่ได้โทษไผนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็อาจสิเฮ็ดตามกฎระเบียบของประเทศเขา อันนี้เราก็บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าเราไปเที่ยวประเทศเขานะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของประเทศเขานะครับ อ่า ผมสิมาให้ข้อคิดเรื่องนี้ก็คือว่า อ่า ผมก็เคยถูกคือกัน ตัวผมเองน่ะก็เคยถูก ถูกอยู่ฝั่งสะหวันนะเขตมุกดาหารนะครับ ขา ขาออกจากลาว ผมก็เอารถข้ามปกติเนี่ยนะครับ พาสปอร์ตรถก็ได้ค่ะ เดือนนี้แหละครับ เดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว ก็สแตมป์ปกติ แต่ว่าตอนสแตมป์น่ะผมลืมเบิ่ง เจ้าหน้าที่ตม.ตรวจคนเข้าเมืองน่ะ เขาสิสแตมป์ทั้งสองอัน แล้วทีนี้ผมลืมเบิ่งว่าเขาสแตมป์อันนี้หรือยัง เขาลืมสแตมป์ให้ผมครับ ขาออกฝั่งลาว แล้วทีนี้ก็เข้าไปฮอดศุลกากร เขาก็สแตมป์ของเขานะครับ ปกติของลาว เขาก็แต้มออกให้ ขี่รถจนขี่รถข้ามสะพานไปฮอดฝั่งไทย ไปตรวจคนเข้าเมืองฝั่งไทย เขาเปิดเบิ่งหน้าสแตมป์พาสปอร์ตขาเข้าฝั่ง ขาออกฝั่งลาว มันบ่มี เขาสแตมป์ให้บ่ได้ เจ้าหน้าที่เลยบอกว่า เอ้า เขาคือบ่สแตมป์ให้ รู้บ่ครับผมได้เฮ็ดแนวใด ผมได้ขี่รถย้อนศรมาจาก จาก อ่า ขาเข้าไทยน่ะ สักระยะหนึ่งล่ะครับ ก็มาตัดเข้า ก็มาตัดเข้าขาเข้าฝั่งลาว แล้วก็จอดรถไว้ parking เนาะ หม้องจอดรถ ลานจอดรถ แล้วก็แล่นไปหาเขา บอกว่าเอื้อยลืมสแตมป์ให้ผม แม่นบ่นี่ ก็ดีครับว่าเขายอมรับว่าเขาลืมสแตมป์ให้ แต่ว่ามันเป็นก็เป็นข้อดีคือกันว่า มันภายในหนึ่งมื้อภายในบ่กี่ชั่วโมงครับ เรามีเอกสาร เรามีพาสปอร์ตรถยืนยันควบคู่กันไป มันก็เลยบ่มีปัญหาครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแบบว่าบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีที่แล้วมาการสแตมป์พาสปอร์ตตรวจคนเข้าเมือง อ่า สแตมป์เล่มเนาะครับ เราต้องยืนจ้องเขาจนกว่าเขาจะสแตมป์แล้วจะยื่นให้เรานะครับ ว่าเขาสแตมป์แล้วก็เซ็นให้เราแล้ว ของลาวเขาสแตมป์ปึ๊บ เขาจะมี อ่า สแตมป์วันที่อีกเทื่อหนึ่งทับลงไป มันก็ เราก็ต้องเบิ่งเขาทุกขั้นตอนนะครับ บ่แม่นว่าเราไปอยู่เลยเลยแบบว่าเราสิสะเพร่านะครับ เรื่อง อ่า เรื่องจั่งซี้มันสิแค่เสี้ยววินาทีมันก็พลาดได้นะครับ ถ้าเราบ่ ถ้าเราบ่ละเอียดบ่มีสตินะครับ สำหรับกับผมไปอยู่เรื่อยๆก็บ่แม่นว่าประมาทบ่ได้เล่นโทรศัพท์ตอนเขาสแตมป์บ่ได้ยืนจ้องเขาจ้องเขาจนเฮ็ดเขาแล้วอะครับ จั่งจั่งสิจั่งสิรับเล่มมาแล้วก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่ามันถูกบ่สแตมป์ตรงวันที่บ่นะครับ ว่าซั้นมันก็อันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดหลุดด่านไปแล้วก็คือหลุดไปเลยนะครับ พอเขามารีวิวอีกทีตอนเราสิออกเราสิถูกนะครับ นั่นแหละครับก็เป็นความละเอียดในการในการเดินทางในการเข้าออกนะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายคนที่เพิ่นเป็นห่วง ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา อันนี้ผมก็บ่ได้ดราม่าเด้อหรือว่าอิหยังเด้อครับก็ลางคนก็กลัวย้านจนจิตตกนะครับ ถ้าเรามีสติผมว่าทุกอย่างน่ะ มันเป็นไปตามข้อระเบียบบังคับของมันอยู่แล้วครับ สิ่งที่มันควรจะเป็นบ่ว่าประเทศใดๆนะครับ อ่า การเรียกเก็บเงินหรือว่าเรียกค่าธรรมเนียม อันนี้เราก็ตามบริบทของประเทศแต่ละประเทศตามอันนี้ของแต่ละประเทศเราก็ยอมรับได้ครับ ถึงแม้มันสิถูกบ้างบ่ถูกบ้างนะครับเราอยากไปเที่ยวฝั่งเขาเราก็ต้องยอมรับในจุดจุดนี้เนาะครับ พี่น้อง อันไหนที่มันพอผ่อนปรนไปได้ที่มันบ่ได้ตามระเบียบเป๊ะๆคือประประเทศไทยคือประเทศเราหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับเราก็จะต้องทำใจยอมรับให้มันได้เพราะว่าเราไปเที่ยวบ้านเขาครับสิเฮ็ดแนวใดเนาะ อันนี้คลิปนี้ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่าพี่น้องหลายคนเพิ่นก็แบบว่า ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ เข้ามานะครับ เข้าเข้ามาเตือนลางคนก็เข้ามาด่าพู้นล่ะ มีหลายคอมเมนต์ก็แบบว่าผมก็อ่า มันจะเป็นคนเก่าๆหรอกที่คอมเมนต์ซ้ำๆผมก็จั่งบล็อกนะครับสามสี่ห้าคลิปคอมเมนต์แบบ อ่า ไปในทางที่บ่ดีนะครับ ผมก็จั่งบล็อกนะครับ แต่ว่าคอมเมนต์ที่เพิ่นแบบว่าคอมเมนต์ใหม่ๆเพิ่นแบบว่าเข้ามาอ่าถามเราก็สิอ่านอ่า อ่านประโยคของการคอมเมนต์ออกอยู่ดอกครับว่ามันเป็นในในทิศในทิศทางใดใน เวย์ ใดนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ผมก็เคยถูกถูกหลายเที่ยถ้าเห็นในคลิปผมที่ เอฟ ซี หลายคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆนะ ผมถูกอ่า ประสบการณ์หลายอย่างครับอยู่ลาวนี่ก็คือแบบว่า ผมเป็นคนแบบว่า อ่า มองโลกในแง่บวก แล้วก็ผมก็ทำใจยอมรับมันได้ แล้วก็เพราะว่าหนึ่งอะมันเป็นเป็นข้อผิดพลาดของเรานำนะครับ เราก็บ่รู้นำ มันดีที่ว่า อ่า ข้อสำคัญ อ่า มันดีที่ว่าการไปเที่ยวลาวนี่คือว่า ภาษาเว้า เราเว้าภาษาเดียวกัน แล้วก็ อ่า เราสามารถคุยกันได้นะครับ โดยบริบทของประเทศเขานะครับ โดยประสบการณ์โดยการบอกเล่าของหมู่ที่กรอกใส่หูตลอดเวลาว่าเราเจอจั่งซี้เราจะต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ก็บ่ได้อวดบ่ได้ว่าหยังนะครับ ก็คือแบบว่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง แบบว่า พอโดนจั่งซี้แล้วสิเฮ็ดจั่งใด พอเว้าเรื่องจับความไวจะเฮ็ดจั่งใดก็เราก็อ่อน เราก็แบบว่ามีวิธีการเว้าจั่งใดกับเพิ่นนะครับ เราก็ เป็นแบบว่าการพูดคุยการตกข้อตกลง ระหว่างกันนะครับ ระหว่างอ่าเรากับเจ้าหน้าที่ของเพิ่น บ่ว่าจะเป็นอยู่ด่านหรือว่าบ่ว่าจะเป็นอยู่ในลาวนะครับ ผมผมถูกมาเบิดแล้วครับพี่น้อง ผมเพียงแต่ว่าผมบ่มาเล่าสู่ด้านมืดสู่ฟังแบบว่า ผมรู้สึกว่ามันบ่ได้เป็นตาย้านหยังเลยนะครับ ผมอาจจะมันเป็นความไปดู๋ล่ะครับ อาจจะ เรื่องเล็กน้อยที่เรื่องที่เขาอ่าจับความเร็วเรื่องที่นู่นนี่นั่นนะครับ ที่เขามาเว้าผมเคยถูกมาเบิดแล้วครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมบ่บ่ใส่รายละเอียดเท่านั้นครับ อ่า เอฟ ซี ลางคนที่ไปกับผมผมก็เว้าให้ฟังครับ ผมก็เว้าให้ฟังว่าผมจั่งซั้นจั่งซี้นะ เขาก็เออ เขาก็แบบว่า เขาก็บ่ได้ย้านนะครับ คนที่เขาอยากไปจริงๆเนาะ คนที่บ่เคยไปก็ย้านนะครับพี่น้องก็แบบว่า เข้าใจอยู่ครับ แบบว่าฟังเขามา ฟังเขาเว้ามา ฟังเห็นข่าวจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ คือกันกับช่วงผมที่ไปลาวใหม่ใหม่ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์คือกันครับ อันนั้นก็ไปโจมตีร้านเขาให้เขาเสียหายในคลิปผมเลยครับ เจ้าของร้านเขา เขาจนออกมาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ เฮ็ดให้ร้านเขาเสียหายนะครับร้านมอเตอร์ไซค์อยู่ปากเซนะ คอมเมนต์แบบหนักหนาช่วงนั้นมันก็เป็นข่าวเรื่องที่ว่าเอารถมอไซค์ไปเช่ารถคนไทยไปเช่ารถมอไซค์แล้วฮั้วกันกับ ขโมยฮั้วกันกับเจ้าของร้านอิหยังสักอย่างล่ะครับ แล้วทีนี้ไปขโมยมอเตอร์ไซค์คนไทยได้เสียค่า มอเตอร์ไซค์อิหยังสักอย่างล่ะครับ ไปคอมเมนต์ คนไทยนี่ล่ะครับ ไปคอมเมนต์ในคลิปผม มันคนละร้าน มันคนละแขวง มันคนละคน คนละ คนละฝั่งนะครับ อันนั้นรู้สึกว่าจะอยู่เวียงจันทน์มั้งครับ อันนี้ผมอยู่ไปเช่าอยู่ปากเซนะครับ จนร้านเขาแบบว่า เขาอยากร้ายนะครับ เขาก็เครียด มันก็เป็นธรรมดาล่ะครับ แบบว่าร้านเขาเสียหายเนาะ อันนี้มันก็เป็นข้อบ่ดีของคนไทยล่ะครับ เข้าใจอยู่ครับว่าคำว่าเตือนกัน แต่ว่า ในการเตือนน่ะ คือแบบว่าไปโจมตีร้านเขา บอกว่า ร้านเขาสิมีขโมยไปนำจับ เอ๊ย นำลักเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ คือร้านเขาบ่เคยมีประวัติจั่งซี้เนาะครับเนาะ คือเตือนกันได้เตือนกันได้ครับ แต่ว่าอย่าสิแบบเกินกว่าเหตุเนาะครับ คนไทยเรา ก็ ฟังหูไว้หูครับ อย่า อย่า อย่าตื่นตระหนก จนมากเกินไปนะครับ ผมไปอยู่เรื่อยเรื่อยผมก็ บ่เคยมีปัญหาแบบ เคสหนักๆจั่งซี้ จั่ง จั่งที่ออกข่าวนะครับ ถ้าสิให้มันเป็นเคส อ่า หนักๆคือจั่งออกข่าว ผมเฮ็ดผมก็เฮ็ดได้ครับ เพียงแต่ว่าผมบ่เฮ็ดซื่อๆ ผมรู้สึกว่า ผมยอมรับได้ส่ำนั้นนะครับ มันก็มีส่ำ ส่ำที่ผมเคยถูกอะก็มีครับ แต่ว่าผมบ่เว้า ผมเลือกที่จะบ่เว้าเพราะว่าผมยอมรับได้นะครับ มันสิเป็นการซ้ำเติมหรือว่าปั่นกระแสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มัน ผมบ่มักหม้องนี้ล่ะครับ อันนี้ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ ว่าการไปสแตมป์พาสปอร์ต เราต้องไปเองเท่านั้นนะครับ ถึงแม้สิไปทัวร์ เราก็ต้องได้ถือพาสปอร์ตของเรา มันเป็นของส่วนตัวเราเดะครับ เราสิให้คนอื่นถือบ่ได้ ในการไป มันสำคัญแรงเดะครับพี่น้อง เราสิให้คนอื่นถือแล้วไปสแตมป์ให้เราบ่ได้ นอกจากว่าเป็นญาติพี่น้องไปนำกันคือจั่งผมนี่ ถือให้เขาถือได้ แต่ว่าเจ้าของต้องไปนำ เขาก็ต้องเอิ้นเบิ่งหน้าอยู่แล้วครับ ตม.น่ะ ผม อันนี้ผมงงว่า ตม.เป็นหยัง ตม.ลาวเป็นหยังคือสแตมป์ให้โดยที่บ่ให้เบิ่งหน้า อาจจะเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักเขา อันนี้ผมก็บ่รู้แน่ชัดคือกันครับ แต่ว่าโดยปกติทั่วไปสากลแล้ว เราต้องถือพาสปอร์ตไป แล้วก็ไปให้เขาจ้ำเองโดย ด้วยโต ด้วย ด้วยตัวเราเองนะครับ เราบ่ต้องให้คนอื่นไปแทน เรื่องนี้มันเฮ็ดให้คนอื่นไปแทนบ่ได้ครับพี่น้อง ที่คน อ่า เอฟ ซี ที่ไปกับผมหลายคนก็ต้องย่างไปกับผมครับ ถึงแม้สิบ่ได้ย่างลอดอุโมงค์ฝั่ง อ่า ฝั่งช่องเม็กเนาะ แต่ว่าต้องย่างไปกับผมไปสแตมป์หม้อง อ่า ขา อ่า ขาออกของไทยที่เป็นตู้นะครับ ต้องสแตมป์ครับ เพราะว่าต้องไปสแตมป์เองนะครับ อันนี้มันสำคัญอีหลีนะครับ ก็มาอยากเว้าให้พี่น้องฟังอยากมาอธิบายล่ะครับ เห็นหลายคนคอมเมนต์เข้ามาในช่องผมหลายๆนะครับ ว่าระวังเด้อจั่งซั้นจั่งซี้อะครับ พี่น้อง มันก็ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เขาเป็นห่วงนะครับ ขอบคุณเทื่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผนะครับ ก็บ่ได้โทษไผ มันเป็น มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ให้มันเป็นบทเรียนนะครับ เป็น อ่า case study นะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็มานั่งเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ มาแต่ลาว ก็เหลืออีกสองสาม สามทัวร์ที่เพิ่นให้เฮ็ดแพ็กเกจให้ครับ ทัวร์แพ็กเกจนี่คือเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้อง ผมไปโคกับ อ่าบริษัททัวร์อีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแพ็กเกจให้เพิ่นนะครับเฮ็ด schedule หรือว่าตารางแผน plan การเดินทางหรือว่า booking ต่างๆนะครับ อันนี้คือเฮ็ดให้เฮ็ดให้นะครับ แล้วแต่สิให้นะครับ แล้วแต่เพิ่นสิให้ว่าสิให้เท่าใดนะครับ อันนี้ก็คือผมวางแผนวางแผนให้นะครับหนึ่งสองสามสี่ไปเฮ็ดหยังก่อนนะครับ แล้วก็กำลังสิเฮ็ดอีกสิบห้าคนนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดไปดานังให้แหน่ไปอ่าไปเวียดนามให้แหน่นำนะครับ กลุ่มนี้จะสิบห้าคนมั้งครับรู้สึกว่ามาแต่กาญจนบุรีครับกำลังสิเฮ็ดให้เพิ่นมาแลงนี่แหละครับ เรื่องมันต้องคุยรายละเอียดแล้วก็รู้จักคนหลายๆนะครับ พี่น้องเรื่อง อ่าบ่ว่าจะเป็นรถตู้นู่นนี่นั่นไกด์นะครับ คุยกับคนหลายๆ แล้วก็ประสานงานกับเขานะครับก็หลายก็สิย้ายห่างนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ช่องให้ผมนำเด้อครับ พี่น้องช่องน้อยๆนะครับม่วนครับคลิปทริปว่างหันนี้ทริปกับเอื้อยไอ้แตงไอ้น้อยนะครับ แล้วก็เอื้อยตูแล้วก็เอื้อยค่ำนะครับ เอื้อยเพิ่นก็ดีหลายหลายหลายจน ผมบ่อยากรับจากเพิ่นนะครับ แต่ว่าผู้ใหญ่ให้ของนะครับ ผมเคยถือคอมเพลนเรื่องนี้ครับ ผู้ใหญ่ให้ของหรือว่าเอ็นดูเฮาเฮาต้องรับ คือผมรู้สึกว่ามันมากเกินไปนะครับ พี่น้องก็ <laughs> เอื้อยเพิ่นว่าก็อยากให้ครับสิได้ว่าหยังแบบว่า อ่า เพิ่นเอ็นดูนะครับ พี่น้องผมก็นับถือเป็นอ้ายเอื้อยฮักนะครับฮักแพงกันไว้นะครับ ไอ้หลายคนพี่น้องเพิ่นที่เห็นอยู่อ่าอยู่อ่าฟลอริดาบ่เพิ่นก็มาคอมเมนต์สนุกสนานกันครับ เพิ่นก็ม่วนครับ เพิ่นก็มาเห็นหมู่เพิ่นออกคลิปเพิ่นก็ดีใจครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ครับ พี่น้องป๊าดสิบแปดนาทีแล้วนั่งเว้าอิหยังอะตั้งโดน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ